วพระแก้วเจ้าสามประการในที่ข้าขาเราวันนี้ผู้ข้าทั้งหลาย ก็ได้มาพร้อมใจกันทำบุญนับศีลและถวายทานก็สำเร็จเสร็จการมวลนั้นแล้ว จึงได้กากาดแก้วคนสู่เกหา จึงได้ตกแต่งได้ยังบุปผามาลาดวงดอกเขาตอกดอกไม้ถูกเทียน มาจำเนียนไว้เหนือขันแบ่งเป็นสามโกฏากส่วนปะตามาวิภาคเบื้องต้นว่าที่ผู้ข้าจังหลายจังมาขอสมมายังพระมุนีตนเป็นเจ้า ตนเป็นเก้าเงาแห่งองค์ตานส่วนทุติยาวราโกฏาวิภาการรวนสองผู้ข้าได้ของแต่งไว้ยกไว้ตุนหัวจักมาขอสมมายังพระธรรมอันหนอหมื่นอันใดแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ส่วนตาติยาโกฏากวิภากันรวนสามผู้ข้า ก็ได้ตกแต่งงานดาบุปามาราดวงดอกเขาตอกดอกไม้ถูกเทียน วิภากันรวนสามก็มีบุปาราชางามบ่เศร้าจักมาขอสมมายังพระสังฆเจ้ามากมีมวลลังเตียผู้ข้าได้ผิดหวัน ด้วยกายาวจีมโนผิดปังจิตใจบอดตั้งมันหากปะไปสังขารไว้มากเป็นสัน จิตใจสอดดันบอดตันบุญเพราะการทำบุญก็เป็นกันยากขอพระแก้วเจ้าสามโกฏา จงการุระหุโตสามุนมากผู้ข้าน้อยหากว่ามีผู้ข้าทั้งหลาย จึงยอเปวันที่กับไก่เก่าขอส่งมายังพระเจ้าแก้วเจ้าจูอง ลังเตียได้ลงความผาดคิดถึงคารวาสเกหาหลอนได้ปากจาโอวด กำเรนสวดปาโลก็นับเป็นการปามาโทประมาท ขอพระแก้วเจ้าสามโกฏาโปรดปานีลังเถือได้สุขปุริอมยังและอมหมาก ผมน้ำลายขากตกลงในเขตลัตตานาคงอันวิเศษก็นับเก่าห้องเหตุปมโท หลอนว่าจีปากได้เผลอเก่ากำหยาบเจ้าผสมบากนามาทำบุญก็ขอยอมือทุนใส่เก่าขอสมมายังพระแก้วเจ้าจงองค์ ตั้งแต่ได้ลองฟังบาทคิดถึงก็เราวาดเกหาหลอนได้ปากเจ้าวัดเป็น สวดปาโลกนับเป็นการมามาโทษประมาทขอพระแก้วเจ้าสามโกฏาโกฏปานีรังเตียสุบุรีอมยังแล้วอมมาโคมน้ำลายกากตกลงในเขตรัตนาของอันวิเศษ กุณาเป่าห้องเหตุปามาโทหลอนวาจีปากได้เผลอเก่ากำหยับเจ้าผสมบากนา มาทำบุญก็ขอยอมือทุนใส่เก่าจุหนุ่มเรากูยิงใจ ตั้งแต่ได้เก่ากำมัวไว้เป็นรวงลายไม่ชู้นับแต่ฝูบ่ยำเก่ง บ่ได้นึกเล่งถึงบาผู้ข้ากาขอคำมาลังเตียได้เก่ากำมุสาฟังไรเลน ใจตื่นเต้นกลางประชุมชนในเมื่อจะทำบุญกุศลอันใหญ่ไปกว้างไขว่มากระตัง นี่วันวางตดต้องขอกับกลายเป็นห้องอาโหสิกรรมอย่าได้เป็นในวันทำไปไปนา แก่สัตตาบุคาทั้งหลายสู่กูสู่คนโจรลอยใหญ่ใจยิ่งนั้นจุงจักนี้จึงแต่ดิลี กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสปังโรสังกัมมันตุโน